เป็นของกินที่เดียรอมานานที่สุดที่เคยรอเลยค่ะ เกือบปีเลยค่ะ คือน้ำผึ้งที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของน้องผึ้งค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งแต่ละหยดนะคะ มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องผึ้งหนึ่งตัวนะคะ สามารถผลิตน้ำผึ้งได้แค่นิดเดียวเองค่ะ แต่น้องเขานะคะมีความพยายาม แล้วก็อดทนมากๆเลยค่ะ กว่าจะได้น้ำผึ้งมาให้พวกเรากินกันอย่างนี้นะคะ นี่เป็นการชิมน้ำผึ้งครั้งแรกของเดียเองนะคะ ซึ่งเป็น สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าครั้งแรกที่เดียเลี้ยงผึ้งแล้วก็เป็นสิ่งที่เดียรอคอยมากที่สุดก็คือการได้ชิมน้ำผึ้งของเดียเองค่ะ ของเราเองเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะหวานขนาดไหน แน่นอนมันจะต้องหวานแล้วก็พิเศษมากๆ เพราะว่ามันเป็นของเราเองค่ะ ฮ่าน้ำ อืม เป็นน้ำผึ้งที่หวานและอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ เพราะว่า เป็นของเราเอง อร่อยมากๆ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แว็กซ์ผึ้งหรือว่าขี้ผึ้งนะคะ เพื่อนๆไม่สามารถกินได้นะคะ ร่างกายเราไม่สามารถย่อยขี้ผึ้งได้นะคะ เพื่อนๆกินได้แต่น้ำผึ้ง แล้วก็อย่าลืม คาแว็กซ์หรือว่าขี้ผึ้งออกมาด้วยนะคะ